ทีนี้ก่อนที่จะสรุปออกมาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับมันก็มีควันหลงตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีลุกขึ้นชี้แจงตอบคำถามในช่วงค่ำจากสิ่งที่ฝ่ายค้านก็อภิปรายส่วนหนึ่งก็อภิปรายแหละส่วนที่สองก็คือด่าเนาะ <laughs> พูดกันตรงๆอะนะก็ด่าทั้งวันอะนะครับแล้วก็ขู่ด้วยว่าถ้านายกรัฐมนตรีไม่มาฟังการประชุมไม่มาชี้แจงเนี่ยก็จะลุกขึ้นให้มีการนับองค์ประชุมนะถ้าองค์ประชุมไม่ครบแล้วก็ต้องปิดการประชุมแล้วก็ต้องนัดกันใหม่มันก็จะเป็นปัญหาในช่วงค่ำท่านนายกรัฐมนตรีก็หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจก็เข้าไปฟังการประชุมและก็ลุกขึ้นชี้แจงนะครับต่อที่ประชุมทราบแต่ว่าก่อนที่ผมจะให้คุณผู้ชมได้ฟังว่านายกรัฐมนตรีชี้แจงอย่างไรเนี่ยขอมาดูที่ประเด็นของคุณหมอชลน่านก่อนแล้วกันครับเนี่ยทีมงานของภาพของคุณหมอชลน่านเนี่ยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วจากพรรคเพื่อไทยก็เป็นการอภิปรายปิดท้ายสรุปรวบยอดของการอภิปรายของฝ่ายค้านแหละนะครับที่ได้เวลาตามข้อตกลงเนี่ยคุณหมอชลน่านบอกว่าการแก้ไขปัญหาโควิดนะครับคือว่าฝ่ายค้านโดยหมอชลน่านให้เหตุผลสี่ข้อที่จะไม่รับพรกฉบับนี้ข้อที่หนึ่งก็คือการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ด้วยวัคซีนเนี่ยตนมองว่ากลายเป็นภาระแห่งชาติไม่ใช่วาระแห่งชาติภาระกับวาระนะนายกรัฐมนตรีประกาศให้การใช้วัคซีนเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติแต่หมอชลน่านบอกว่าไม่ใช่วาระแต่เป็นภาระแห่งชาติเพราะจากความไม่พร้อมของการบริหารวัคซีนทำให้โรงพยาบาลต้องเลื่อนนัดการฉีดวัคซีนและทำให้หมอและคนไข้มีความขัดแย้งนะครับทั้งนี้หากพลเอกประยุทธ์เป็นหมอจะเป็นหมอที่ทำให้อาการของคนไข้แย่ลงและเสียชีวิตกว่า หนึ่งพันสามร้อย รายภายในสองเดือนครับนะนี่คุณหมอว่างี้เลยนะครับให้เหตุผลอย่างนี้นะครับแล้วก็บอกถึงการชี้แจงต่อสภาพบการเสียดสีถากถางเยาะเย้ยทำให้ไม่ไว้วางใจว่าจะทำหน้าที่ได้ดีต่อไปหรือไม่และกังวลว่าจะทำให้ประเทศลงเหวหากเป็นวงการแพทย์ต้องถูกถอนใบอนุญาตวิชาชีพทางการแพทย์เพราะหากปล่อยไว้ความบิดเบี้ยวของการตัดสินใจจะทำให้ประเทศเสียหายหมอชลน่านบอกว่าขอเรียกร้องให้ประชาชนเนี่ยฟ้องร้องทางละเมิดครับนะฟ้องร้องทางละเมิดกับพลเอกประยุทธ์เพื่อให้เป็นตัวอย่างว่าเป็นผู้นำที่ทำให้ประชาชนเสียหายและเสียชีวิตซึ่งตนมองว่าเป็นการตัดวงจรชีวิตประชาชนไร้จริยธรรมนะครับทั้งนี้มองว่ากรณีที่องค์กรได้คนโง่และขยันเป็นผู้นำทำให้องค์กรเสียหายตนยืนยันว่าสสฝ่ายค้านไม่อนุมัติพรกห้าแสนล้านเพราะหนึ่งการให้เงินกู้ไปก่อนหน้านั้นไม่สามารถระงับยับยั้งควบคุมการระบาดเยียวยาไม่ตรงประเด็นฟื้นเศรษฐกิจไม่ได้ อืม นี่หมอชลน่านพูดแรงนะถึงขนาดใช้คำว่าคนโง่เป็นผู้นำองค์กร นะครับ ในสมัยที่ท่านเป็นรัฐบาลมีใครเป็นผู้นำของท่านตอนนั้นไม่รู้เหมือนกันนะ นายแพทย์ชลน่านบอกว่าข้อสองครับเหตุที่ฝ่ายค้านไม่อนุมัติเพราะไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ทั้งที่ควรใช้เป็นกฎหมายงบประมาณแทนการออกพรก.แต่การบริหารกลับเป็นการบริหารปกติ สามครับผู้นำไม่สามารถไม่มีความเหมาะสมเป็นผู้นำทั้งนี้ต้องการความเชื่อมั่นจากผู้นำและสี่การฟื้นประเทศยับยั้งวิกฤตโควิดและการพลิกฟื้นเศรษฐกิจต้องเปลี่ยนตัวผู้นำ ส่วนที่บอกว่าจะยุบสภาและอีกหนึ่งปีขณะนี้มีสัญญาณแก้รัฐธรรมนูญไทม์ไลน์เป็นไปตามนั้นเพราะคิดว่าได้พวกของท่านจะได้รับประโยชน์หากท่านลาออกประชาชนจะยกย่องเป็นวีรบุรุษดังนั้นขอให้ท่านออกเพื่อบ้านเมืองแต่หากดื้อต่อไปจะเป็นคนที่ประชาชนเกลียดชังและขนานนามว่าเป็นทรราชเพราะท่านทำร้ายและเข่นฆ่าประชาชนดังนั้นขอให้ออกเพื่อบ้านเพื่อเมือง นี่ที่ฝ่ายค้านคุณหมอชลน่านพูดเป็นคนสุดท้าย นะครับ ก็ให้นายกลาออกไม่ออกเป็นทรราช คือถ้าเราจับอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตั้งแต่คนพูดคนสุดท้ายกับคนที่พูดตั้งแต่คนแรกนะครับของฝ่ายค้านหรือแม้กระทั่งฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเองที่พูดเนี่ย ก็เหมือนกับว่าค้านกันอยู่ในเงาของรัฐบาลเหมือนกัน นะครับแต่ซีกฝ่ายค้านก็พูดหนัก พูดแรง กระทบกระเทียดเสียดสี นะครับขับไล่ไสส่ง นะครับจนที่สุดแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ มาประชุมในช่วงเย็นแล้วก็เข้าไปชี้แจง ตอนที่ประชุม ในระหว่างที่ท่านเดินเข้าไปแล้วก็นั่งพักอยู่หลังบัลลังก์ นะครับของประธานสสพรรคก้าวไกลก็ ลุกขึ้น นะครับถามหาว่านายกมาแล้วหรือยัง นะครับถ้ายังไม่มานี่เหมือนจะขอนับองค์ประชุมอะ ถามว่ามาแล้วหรือยัง แล้วก็สสพรรคพลังประชารัฐก็ลุกขึ้น ชี้แจงว่าท่านมาแล้วท่านรออยู่ นะครับเพราะว่าตอนนั้นผู้ทำหน้าที่เป็นประธานก็ไม่ทราบว่านายกอยู่ข้างหลังห้องแล้วแต่ว่าสสก็แจ้งว่าท่านมารออยู่แล้ว นะครับทำให้สสพรรคก้าวไกลจังหวัดพิษณุโลก ก็บอกว่า ถ้ามาแล้วก็ให้ออกมานั่งฟังการอภิปรายถ้ามาแล้วไม่มานั่งฟังก็ขอให้กลับไปเสีย ไม่มีประโยชน์ใช้คำนี้ครับ ใช้คำนี้เลย จริงๆถ้าเราย้อนกลับไปบางยุคบางสมัยนายกไม่มาสภาเลยนะ นายกบางคนนะไม่มาสภาเลยนะ ตลอดสมัยจริงๆรู้สึกมาจักสักสองครั้งเนี่ยเขานับกันได้ แต่พอคราวนี้เนี่ย ทั้งบีบทั้งคั้นทั้งเค้นทั้งขู่ว่าถ้าไม่มาเนี่ยนับองค์ประชุมนะองค์ประชุมไม่ครบเนี่ยปิดการประชุมเลยนะเดี๋ยวจะเป็นปัญหา การเมืองเล่นกันแรง ที่สุดแล้วนายกรัฐมนตรีก็ลุกขึ้นชี้แจง ท่านเองก็แน่นอนนะครับโดนทั้งวันเนี่ย ไม่ได้นั่งอยู่ในห้องประชุมแต่ฟังอยู่ในรถก็ฟังวิทยุอยู่ที่ห้องทำงานก็เปิดทีวีดูได้ โดนทั้งวัน